หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าฮ้องฮวนฮวน เขียดหมูเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน หมู่หญ้าตีนกับแก่ ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคันนา สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านบ้านอุ๋ย channel คือเก่า เช้านี้อากาศดีเหมือนเดิม ทำภารกิจเหมือนเดิมครับผม เมื่อวานนี้ได้จุดเตาไว้ครับผมอีกหนึ่งรอบนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมกะซีมาทำการเปิดเตา เก็บถ่านเหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้กำลังเร่งทำภารกิจเนาะครับผม อยู่กับผมคนบ้านบ้านอุ๋ย channel ครับ เผาถ่านไว้ใช้ช่วงปีใหม่ แล้วก็ แบ่งปันพี่น้องในละแวกข้างเคียง เอฟ ซี บางท่านก็ได้มาอุดหนุนถ่านที่คนบ้านบ้านอุ๋ย channel ได้เผานี่เนาะครับ ก็อาศัยว่าเพิ่นก็เห็นในคลิปในอย่างพร้อมเนาะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการอยากเผาถ่านด้วยน้องถังเหล็กสองร้อยลิตรเนี่ยนะครับผม ปรึกษากันได้ครับผมให้คำแนะนำกันได้เนาะครับ อยู่แบบบ้านๆสไตล์คนบ้านๆกับคนบ้านๆอุ๋ย channel เนาะครับ มาเด้อครับมากินข้าวใหม่นำกันครับผม เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับ บรรยากาศกำลังดีครับผม บ้านน้อยรวยเวอร์ พามาชมถ่านครับผม นี่นะครับ มาเบิ่งหน้าตาถ่านครับผม สวยงามคือเก่าครับ เหมือนทุกรอบครับผม ถ่านหน้าตาดีแท้ถ่านนี่ ถ่านกับคนอันใดหน้าตาดีกว่ากันครับผม รอบละประมาณสองกระสอบเนาะครับผม นี่ก็พอได้แก้ขัดได้ดีอยู่เด้ครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว เอาไว้ปิ้งย่าง เอาไว้จี้ข้าวจี้ครับผม <laughs> จี้ข้าวจี้ท้าไข่นะครับ ช่วงปีใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาต หากระสอบหาวัสดุมาใส่ถ่านเก็บถ่านก่อนครับผม ลุยต่อครับ เรียบร้อยครับผม เทได้ถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สองกระสอบต่อรอบ ผมคิดว่าสำหรับผมโอเคแล้วครับ ท่อนนี้แยงซี่กับใหม่เลยครับ ได้ถ่านสวยงามครับผม นี่นะครับ ไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับนี่ ละลายไปซื่อๆเพราะว่าผมเห็นว่ามันมันคายแก๊สแล้วล่ะแต่ว่าผมก็ยังบ่เลิกใส่ฟืนหรือว่าใส่ไม้ก้นเตา ใส่ไปเรื่อยๆ ครับเอาชัวร์เอาเอาคือแบบว่าให้มันไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันได้ถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลที่ได้ก็จะแบบนี้เนาะครับ เราก็เลือกเอาที่ที่ว่ามันบ่มุนเนาะครับผม ถ้าเพื่อ เราจะแบ่งปันพี่น้องหรือว่าขายให้พี่ให้น้องเราจะเลือกเอาส่วนที่ว่ามันเป็นความสวยงามอยู่ ถ้ามันมุนถ้ามันหยังเนี่ยเราก็แยกไว้เอาไว้ใส่เองเนาะครับ จบด้วยความสวยงามเหมือนเดิมครับ น้องถังดื้อทำภารกิจสำเร็จทุกรอบครับช่วงนี้ เผาแต่ละรอบได้สองกระสอบบ่ขาด สวยงามบ่ล่ะครับ น้องถังดื้อเตาซุปเปอร์ซันครับผม ช่วงนี้น้องถังดื้อกำลังฮอตครับผม จับไม้สูงๆไม้หมาดๆจัดเต็มไปเลยครับ รอบนี้ลองเป็นไม้ติ้วครับพอดีมีไม้ติ้วอยู่ในบ้านต้นหนึ่งครับตัดออกเพราะว่ามันขึ้นไปสูงหลายนะครับลองเบิ่งครับผม อันนี้ยังบ่ทันได้แห้งดีนะครับ ลองจัดกันไปเลยท่อนยาวๆเลยครับผม น้องถังดื้อทำภารกิจต่อครับ ลุยต่อเลยครับผม ตอนนี้น้องถังดื้อของเขาก็ได้ทำการแสดงต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดน พอกลับมาเสร็จนี่ก็ลุยเลยครับเตาที่สามต่อเนื่องเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่า สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที เกือบเที่ยงแล้วนะครับ รอบนี้รอบนี้เผา เลทไปน้อยครับผมเพราะว่าผมเตรียมการอยู่เนาะครับ คือมื้อเช้านี่มามาเปิดแล้วก็มาเก็บถ่านได้รอบละสองกระสอบครับผม อันนั้นรอบแรกรอบที่สองก็คือมาเก็บมื้อเช้านี่ได้สองกระสอบรอบนี้ต่อเนื่องเลยครับ รอบนี้ผมเน้นเป็นไม้แบบหมาดๆแล้วก็พอดีมันมีไม้ป่าอยู่ในบ้านต้นนึงนะครับเป็นไม้ตะลิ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 วนะครับผมโอ้ยติวคักติวแน่ครับ คือญาติมันหักใส่บ้านก็เพิ่นให้ตัดออกเนาะครับตัดออกกับผมตัดได้เกือบเดือนแล้วแหละ ทีนี้มันก็ตั้งทิ้งอยู่ในบ้านนะครับมื้อเช้าก็เสียเวลาไปไปหั่นอยู่ครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี่ผมบ่ได้เตรียมการไว้เนาะครับ ก็ไปหั่นไม้ติ้วก็ได้เกือบเครื่องถังนะครับต้นนึง มันมันต้นก็บ่ใหญ่ปานใดครับประมาณขาโต้ผมนี่แหละครับผมแล้วก็ มันก็มีความยาวประมาณนึงเนาะครับ ผมก็เอาพวก พวกแห้งพวกไอ้นี่แหละครับมาเสริมๆเนาะครับผม ก็คือเก่าครับเน้นความยาวคือเก่าครับรอบนี้ เสริมๆไอ้ตัวสั้นตัวแห้งลงไปน้ำแน่เนาะครับ เอาใจช่วยน้องถังดื้อ รอบที่สามครับผม มื้อนี้ลองปักเบ็ดไว้ด้านไหนครับ เบ็ดผมก็หมูบกูสู้ใส่น้ำพุ่นแหละครับผม ส่งถึงที่เลยครับ ส่งถึงก้นสระพุ่นแล้ว จังบ่ได้ลอยขึ้นมากินยากเนาะครับปักไว้ทิมๆไว้ครับผม เพื่อได้ป่ามาปลิลิง โอเคครับผม เอาใจช่วยน้องถังดื้อรอบที่สามนะครับ ในรอบที่สองก็เห็นบ่ละครับ เต็มสองกระสอบปี้ลี่เลยครับผม รอบแรกกับพุ่นนะครับ มีกระสอบหัวอาหารพร้อม ก็ สุดยอดครับผมช่วงนี้กำลังฮอต ไปต่อจ้าน้องถังดื้อลุยต่อครับ คือถ้าถามผมในแง่ของ อ่าช่วงเวลาที่เหมาะสมเนาะครับในการในการจุดเตานะครับผมผมแนะนำแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเหมาะสมที่สุดเนี่ยผมว่าบ่ควรสิเกินช่วงเวลาเก้าโมงเช้า ที่เราทำการจุดเตานะครับเพราะว่าอิหยังวะติครับ คือเรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วเนี่ย อาจสิเลตจักหน่อย แปดโมงจั่งซี้เนาะครับ คือพอเราเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไม้ไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดดินเหนียวปิดดินแห้งให้ให้ตรงฝาถังไว้เรียบร้อย นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนแปดโมงได้แฮ่งสิดีครับผมเอ่อก่อนที่จะจุดน่ะก็คือว่าเราเตรียมความพร้อมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งเรื่องกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็ ความเรียบร้อยของอ่าฝาถัง โปะดินโปะหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดอย่าเกินเก้าโมงเหมาะที่สุดเพราะว่า อ่าจากเก้าโมงไปถึงช่วงเที่ยงเนี่ยเผลอๆ เตาเนี่ยเริ่มเริ่มสิคายแก๊สแล้วนะครับ ในช่วงระยะเวลานั้นคือมันเป็นระยะเวลาที่บางทีเราอาจสิต้องไปไปหากินข้าวกินน้ำในช่วงเที่ยงนะครับ แต่ถ้าบางคนเพิ่นอาจสิเลทเข้าเที่ยงอาจสิบ่ายโมงบ่ายสองอิหยังก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าเราจุดตอนประมาณเก้าโมงเนี่ย ประมาณเที่ยงเนี่ยเตาคายแก๊สแล้วครับผม คายแก๊สที่นี่คือเราสิไปไสก็ไปได้แล้วนะครับอันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับสำหรับตัวผมเองนะ แต่ว่ามื้อนี้ผมเลทเพราะว่าผมต้องไปตัด ไปตัดไม้อยู่นะครับไปซอยไม้อยู่กว่าจะมาลงลงเสร็จก็มาทำการปิดดินปิดโอบดินโอบหยังเสร็จแล้วก็กว่าจะได้จุดก็สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า เนาะครับก็ตีว่าตีว่าช่วงเที่ยงแหละ บ่เป็นหยังครับเพราะว่าถ้าจุดช่วงเที่ยงเนี่ยอย่างน้อยๆก็ สี่โมงสี่โมงแลงประมาณนี้ครับเตาคายแก๊สสามโมงหรือสี่โมงแลงนี่คายแก๊สแล้วนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องอ่าอยากจะกะช่วงเวลาเนาะครับผม ก็ถ้าผมแนะนำผมก็นี่แหละแนะนำประมาณช่วงนั้นแหละครับผม จุดนี้ก็เป็นข้อดีอีกไม่จุดหนึ่งครับคือปากปล่องด้านล่างนะครับที่เขาจะจุดไฟเนี่ยเขาหันมารับลมครับผมลมมันพัดมาทางนี้เนาะ พัดมามันก็คือว่ามันก็สิมีแฮงส่งขึ้นไปตามปล่องเหล็กท่อเหล็กนั่นแหละครับผม มันมีผลครับ เพราะว่าตั้งแต่สองเตาที่ที่ลองเอ่อผมลองจุดมาสองเตานะก็คือว่าได้ผลดีครับ เอ่อไหม้ดีคายแก๊สเร็ว แล้วก็ส้นนี่เรียกว่าบ่มีส้นเลยครับ มีมีสิเหลืออยู่เตาละท่อนครับผม เตาละท่อนแต่ก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ผมบ่เอาเนาะ ก็ถือว่าถือว่าใช้ได้ ถือว่าผ่านครับผมลักษณะแบบนี้ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าฟืนเนี่ยเราพยายามให้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ขาดช่วงครับผม ฟืนที่แง่ก้นเตาเนี่ยนะครับ อย่าให้ขาดช่วงเป็นเด็ดขาดนะครับ มันมีผลกับการเผาไหม้ด้านในการคายแก๊สของเตาด้านในเนาะครับผม แล้วก็ผ่านไปจากประมาณจากชั่วโมงนึงเนี่ยเขาหาแบบเศษท่อนน้อยๆครับอย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปเนาะครับ เศษท่อนน้อยๆแย่ลงตรงปากปล่องเหล็กเนาะครับ ย้อนลงไปครับผม ย้อนลงไปจากสิบนาทีห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีประมาณนี้ครับผม แย่ลงไปเรื่อยๆครับให้มันผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงเนาะเพื่อเป็นการเร่ง เร่งให้มันมีความร้อนที่กระจายออกมาตามปล่องเหล็กตามท่อเหล็กให้ได้ตามความสูงขึ้นมาครับผม มีผลต่อการคายแก๊สครับ พอได้ปิ้งห้องท้องตอนเฝ้าเตาครับผม เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวปิ้งปลากันก่อนครับผม รองท้องรองท้อง มาเด้อครับบัดนี้พี่น้อง มาห้องท้องอ่าปิ้งปลากับคนบ้านๆอุ๋ย channel ครับผม อุ้ยหอมบ่ครับ นี่นี่แหละครับที่อ่าผมเป็นหยังจังค่อยบอกว่าเฮาบ่ควรจุดเตาในช่วงเวลาประมาณอ่าเลยสิบโมงไปแล้ว หรือว่าอ่าช่วงเที่ยงเนาะครับ มันบ่เหมาะสมตรงนี้แหละครับ เพราะว่าผมหิวข้าวครับ สิไปจากอ่าเตาก็ยังบ่อยากไปนะครับ เพราะว่ามันมันใกล้สิทำการคายแก๊สแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือว่านี่แหละครับ ผมฮ้องท้องก่อนครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ถ้าเราจุดช่วงประมาณจากแปดหรือเก้าโมงเนี่ยครับ ช่วงเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงเนี่ยเราก็หนีไปกินข้าวกินน้ำช่วงเที่ยงได้แล้วครับผม แต่ตอนนี้ยังบ่ทันอยากไปเนาะ เพราะว่ามันก้ำกึ่งช่วงที่มันกำลังจะคายแก๊สแล้ว ก็บ่อยากหนีจากตรงนี้นะครับผม จริงๆก็ข้ามไปกินแค่ฝั่งพุ่นแหละครับนั่นน่ะที่เดี๋ยวเห็นนั่นแหละครับ บ้านน้อยนั่นนะครับ แต่ยังบ่อยากไปเนาะครับ ห้องท้องนั่งเล่นอยู่แถวนี้ก่อนครับผม อุ้ยหอม ขออนุญาตกินปลาปิ้ง ปิ้งปลาก่อนเด้อครับ หอมหลายหอมหลาย มาอีกชุดแล้วครับพี่น้อง อันนี้ชุดที่สองครับ ชุดแรกสองตัว อันนี้ชุดที่สองสามตัวครับผม ถามว่าหิวบ่บ่หิวครับบ่ค่อยหิวครับผม อันนี้ก็เกือบสิถึงบ่ายสองแล้วนะครับ บ่ค่อยหิวหรอกครับ แต่ว่าปลานี่เบิดนี่ก็ห้าตัวพอดีครับผม ว้าบ่ค่อยหิว ใกล้แล้วครับผมก็สัญญาณการเริ่มคายแก๊ส ของรอบนี้ก็ สัญญาณมาแล้วครับ เริ่มสิมีเปลวไฟออกด้านบน เรื่อยๆแล้วนะครับผมแล้วก็เสียงดังๆอยู่ด้านล่างนี่ครับ มันเริ่มดังแบบนี้เขาพยายามเคลียร์ เคลียร์ให้มันมีช่องว่างด้านล่างเนี่ยเนาะครับ มองซื้อปองแก๊สที่ว่ามันลงมาเนี่ยครับให้มันมีจังหวะให้ลมพุ่งลงมาได้หลายๆครับได้สะดวกครับผมนี่แหละครับช่วงปองแก๊สมันอยู่ประมาณนี้แหละ ที่ทำการคายแก๊สแล้วครับผม นี่ก็สิเข้าบ่ายสองเนาะครับ ประมาณสองชั่วโมงครับผม โอเค ไปกินปลากันต่อครับผมไปเลยครับ ไปครับบัดนี้ ผมหนีจากตรงนี้ได้แล้วครับตอนนี้บ่ายสองหกนาทีนะครับจุดก่อนเที่ยงนิดๆตีว่าจุดช่วงเที่ยงอันนี้บ่ายสองนะครับ สองชั่วโมงนิดๆนี่เริ่มทำการคายแก๊สแล้วครับ ตอนนี้เสียงมันดังอยู่อ่าพี่น้องอาจสิบ่ได้ยินนะครับลมมันพัดไปทั้งพุ่นครับผม ก็คือด้านล่างนี่มันพุ่งลงมาแห้งแล้วแล้วผมก็ตามฟื้นไว้ก่อนนะครับ ด้านบนก็เริ่มสิมีเปลวไฟขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ครับเดี๋ยวไปหากินกาแฟฟังร้านค้าน้อยก่อนครับผมหนีจากตรงนี้ได้แล้วครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงห้าสิบนาทีครับผมตีว่าสี่โมงแลงครับผม จุดตอนเที่ยง บ่ายโมงบ่ายสองสามสี่ประมาณสี่ชั่วโมงครับผมคายแก๊สเต็มที่แล้วครับ สวยงามคือเก่าครับผมน้องถังดื้อของเขาทำภารกิจสำเร็จอีกไหมแล้วครับมื้อนี้ครับผม นี่แต่คายแก๊สตอนกลางคืนคือสิเบิงสวยงามคักแน่เลยครับนี่ คายแก๊สแบบรุนแรงเลยครับ บางจังหวะขึ้นไปเป็นเกือบเป็นว้าเลยครับผมนี่ลมมันแห้งซื่อๆครับผม สุดยอดสุดยอด ผ่านอีกรอบแล้วครับ สมบูรณ์แบบที่สุดครับผม นี่เป็นการคายแก๊สของน้องถังดื้อที่สมบูรณ์แบบครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่า กตีว่าหกโมงแล้วครับผมหกโมงแลงเนาะ ผมจุดเตากับประมาณเที่ยง ครับแล้วก็ผมก็อ้อยไฟไว้เรื่อยๆอ้อยฟืนไว้เรื่อยๆไปข้างนอกกลับมาก็ เอ่อมันก็ยังมีท่อนที่ยังเป็นถ่านอยู่ด้านล่างครับผม เพิ่นก็คายแก๊สใกล้สิเบิดแล้วนะครับเพราะว่าเปลวไฟด้านล่างมัน อ่า ปะทุออกมาหน่อยละ ด้านบนก็ประมาณนั่นแหละครับผม แบบนี้ต่อเนื่องถือว่าสวยงามครับ รอบนี้ก็คิดว่าสมบูรณ์แบบอีกไม่รอบนึงครับผม ยาวไปยาวไปกับน้องถังดื้อครับผม สุดยอด